ผักคืออีกสุดยอดตัวช่วยของการปั้นหุ่นเลยแหละนะครับโอ้โหอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมักจะมองข้ามนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะเพราะบางคนเนี่ยพอพูดถึงเรื่องการปั้นหุ่นเนี่ยโอ้โหจะไปโฟกัสที่โปรตีนอย่างเงี้ยแล้วก็ควบคุมปริมาณแป้งและไขมันจนบางทีเราลืมเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุไปและที่สำคัญที่สุดก็คือใยอาหารด้วยนะครับอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติตอนนี้เรามี plan ว่าเราอยากจะลดความอ้วนแล้วเราก็ไปเน้นลดแป้งลดไขมันนะโอ้โหเอาให้น้อยแล้วก็อาจจะกินโปรตีนให้มันเยอะในระดับหนึ่งอย่างเงี้ยครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะทำแบบนั้นแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังกินไม่ค่อยอิ่มเลยอะในบางมื้อ นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะคุมอาหารได้ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามันจะดีกว่าไหมถ้าตอนนี้เรารู้ว่าเราไม่ค่อยอิ่มแต่เราเพิ่มเซตผักมันลงไปอย่างเงี้ยครับโอ้โหโปรตีนกินอยู่แต่เกณฑ์เนี้ยโอเคละแป้งไขมันไม่เกินดีมากๆแล้วแต่ว่ามันไม่อิ่มเราก็เพิ่มใยอาหารที่เรากินจากผักนี่แหละเอาไปอุดรูรั่วที่มันไม่อิ่มนั่นแหละโอ้โหมันว่างตรงไหนเอาไปอุดเลยครับมันก็จะทำให้เรากินแต่ละมื้อได้อิ่มหนำสำราญแล้วก็แบบคุมอาหารได้ง่ายมากๆเลยไม่เชื่อคุณลองดูและการที่เรา ใส่ผักเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยนะครับเราไม่อ้วนนะเพราะว่าแคลอรี่จากผักมันน้อยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะว่าสิ่งนี้มันจะมารบกวนคุณที่สำคัญที่สุดกินแล้วมันดีมากๆด้วยมีประโยชน์ในเรื่องของการขับถ่ายด้วยเพราะว่าใยอาหารมันดีถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่อ้วนแบบเพราะว่าการขับถ่ายเขาไม่โอเคอ่ะแบบคุณเคยเห็นใช่ไหมบางคนที่พุงออกมากองอ่ะเพราะเขาคลี่ไม่ค่อยออก <laughs> เนี่ยอย่างน้อยพวกผักเนี่ยใยอาหารต่างๆนานาเขาก็ไปช่วยตรงนี้ด้วยเหมือนกันโอเคไหมครับหรือแม้กระทั่งบางคนที่เขาอยากจะเสริมสร้างกล้ามเนื้ออยากจะบิ้วอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาก็ยังต้องกินผักเลยครับเพราะว่าผักเนี่ยเขาก็จะได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่ดีมากๆเลยที่ช่วยทำให้ร่างกายสังเคราะห์โปรตีนออกมาได้ด้วยและถ้าเกิดว่าร่างกายสังเคราะห์โปรตีนโอ้โหกล้ามเนื้อเราก็ยิ่งจะแข็งแรงและยิ่งผนวกกับอาหารที่มีโปรตีนสูงอยู่แล้วด้วยคุณรอดูเลยครับว่ากล้ามเนื้อคุณจะแข็งแรงและมีประสิทธิภาพในการเผาผลาญมากๆที่สำคัญที่สุดก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าการที่เราได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่ดีเนี่ยภูมิคุ้มกันเราก็ดีภูมิต้านทานเราก็จะแบบจะเป๊ะมากเลยโอเคไหมครับสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าเราได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่ดีสิ่งที่มันจะเอามาตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องการปั้นหุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดูกกระเดี่ยวเราก็จะแข็งแรงมากๆด้วยครับเพราะว่าวิตามินแร่ธาตุบางอย่างเนี่ยเขามาดูแลกระดูกนะมาเสริมสร้าง เกี่ยวกับเรื่องข้อต่อหรือแม้กระทั่งฟันอย่างเงี้ยครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบยกน้ำหนักเยอะๆโอ้โหนอกจากความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูกเราก็ต้องดูแลเหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็ต้องพึ่งสิ่งที่เรียกว่าผักแล้วก็ถ้าเรากินได้หลากหลายด้วยนะครับผักทั้งห้าสีอย่างเงี้ยโอ้โหคุณรอดูเลยว่าในเรื่องของการคุมอาหารเพื่อปั้นหุ่นของคุณนะมันจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์และง่ายมากๆเลยลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเพราะผักนี่แหละคืออีกหนึ่งสุดยอดตัวช่วยที่เราควรรู้และไม่ควรมองข้ามลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ